BYD Atto แปด นะครับ หรือก็คือ BYD Tang L Atto แปด SUV คันใหญ่ เจ็ด ที่นั่งจะมีให้เลือก สอง ระบบนะครับ มี EV ไฟฟ้าล้วน และแบบ DM-i Plug-in Hybrid ราคาที่ขายที่จีนนะครับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน ถึง สองแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน จุดเด่นและข้อมูลเชิงเทคนิคของ Atto แปด นะครับ เป็น SUV ขนาดใหญ่ Full Size มีความยาวอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สี่ เมตร หรือ ห้าพันสี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความกว้างของฐานล้อครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถเปล่าอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัม Atto แปด EV ใช้แพลตฟอร์มแบบ Super E Platform สถาปัตยกรรมรถไฟฟ้าแบบ หนึ่งพัน โวลต์ มีระบบ Ultra Fast Charge กระแสตรง DC ครับถึง หนึ่งพัน กิโลวัตต์ สามารถชาร์จ ห้า นาทีวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตร Atto แปด มีมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงทั้ง สอง รุ่นนะครับ มีรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง และรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive Atto แปด ในรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อหลังครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้า ห้าร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ พละกำลังแรงม้าสูงสุด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อย ครับ ภายใน หกจุดเก้า วินาที ในรุ่นขับ สี่ ครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ กำลัง แปดร้อยสิบ กิโลวัตต์ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งพัน นิวตันเมตรนะครับ ถือว่ามหาศาลครับสำหรับแรงบิดแรงม้า ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ภายใน สามจุดเก้า วินาที ก็คล้ายๆกับรถซุปเปอร์คาร์ครับ Atto แปด ใช้เทคโนโลยี Blade Battery แอล เอฟ พี ติดตั้งแบตแบบ Cell to Body ซี ที บี นะครับ รวมแบตเตอรี่เข้าเป็นส่วนเดียวกับตัวแพลตฟอร์ม ใช้ความจุแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ในรุ่นขับสองเนี่ยจะสามารถวิ่งได้ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี และในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive จะสามารถวิ่งได้ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ซี แอล ที ซี Atto แปด EV ชาร์จ DC แค่ ห้า นาทีครับ สามารถวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตร หรือชาร์จ DC จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในแค่ หก นาทีเท่านั้นครับ งานออกแบบภายนอกนะครับสำหรับ Atto แปด Exterior ภายนอกดีไซน์หรูหรา สไตล์มังกรราชวงศ์ถัง ไฟหน้าไฟท้ายล้ำยุคโฉบเฉี่ยว สะท้อนบุคลิกแบบผู้นำนะครับ วัสดุพรีเมียมทั้งภายนอกและก็ภายใน ในส่วนของตัวภายในครับ Interior ตกแต่งพรีเมียม งานดีมากครับ ออปชันเทคโนโลยีภายในสุดพิเศษ ห้องโดยสารแบบ เจ็ด ที่นั่ง สาม แถวครับ ให้ความกว้างขวาง space พื้นที่เหลือเฟือครับ พร้อมความนุ่มสบาย Atto แปด ติดตั้งระบบ G O S I B d e p l o t สามร้อย ระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ ที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มาพร้อมช่วงล่างอัจฉริยะระดับตัวท็อป d e s a C ครับ ปรับแข็งอ่อนตามสภาพถนน เพื่อความนุ่มสบาย มีอุปกรณ์เสริมระบบโดรนเพื่อถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอสำหรับตรวจสอบสภาพจราจรและพื้นที่รอบรถสำหรับรุ่นโดรนนะครับ Atto แปด ติดตั้งระบบ LiDAR ที่หลังคารถครับ LiDAR ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกครับ มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงนะครับแบบ เอ ดี เอ เอส แล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่มากมายครอบคลุมเพื่อความมั่นใจทั้งแบบ Active และ Passive Safety นะครับ BYD Atto แปด EV หรือ TangL EV เป็นรถพรีเมียม SUV เจ็ด ที่นั่งขนาดใหญ่ Full Size ที่เน้นสมรรถนะสูงและก็เทคโนโลยี ชาร์จเร็ว หนึ่งพัน กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จ ห้า นาทีวิ่งได้ สี่ร้อย กิโล ชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หก นาที ในส่วนของคู่แข่งในตลาดของ Atto แปด มักจะเป็นรถ อี วี ระดับพรีเมียมจากค่ายยุโรป เกาหลี และค่ายจีนอื่น ๆ ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน โดยเฉพาะรุ่นที่รองรับการนั่งโดยสาร หกเจ็ด ที่นั่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่รอ Atto แปด จำหน่ายในไทยนะครับ ผมก็ยังมองว่าคงไม่นานเกินไป เพราะว่า SUV แบบ เจ็ด ที่นั่งครอบครัว เป็นที่นิยมและความต้องการสูงของคนไทยครับ ภาพรวมของ Atto แปด นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบรถที่ขับดี ภายในใหญ่ ชาร์จเร็วนะครับ ตัวถังใหญ่แน่น ๆ แล้วก็มีความปลอดภัยแบบจัดเต็ม รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่ามากครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Atto แปด พูดคุยในคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมมากครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ